สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มหัศจรรย์ลุ่มเลสาบสงขลาจะพา สมาชิกทุกท่านนะครับ มารู้จักกับวัดวัดหนึ่งครับ ชื่อว่าวัดมัชฌิมาวาสครับหรือว่า คนในเมืองจะเรียกว่าวัดกลางหรือว่าวัดยักษ์นะครับ เราจะมาเลย โบราณสถานวัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง ของจังหวัดสงขลานะครับ เรามาเลยว่า บรรยากาศภายในวัด แล้วก็โบราณสถานภายในวัดมีอะไรบ้างนะครับ ติดตามผมมาเลยครับ นี่เป็น แผ่นผังของวัด แห่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมี จุดต่างๆของวัด นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ ที่มีความใหญ่ของวัดแห่งนี้ครับ นี่คือป้ายบอกทางครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน3แห่งครับ ถ้าตรงไปก็จะเจอพระอุโบสถพระวิหารครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเป็นศาลาฤาษีครับ นี่ครับ นี่คือพระอุโบสถของวัด มัชฌิมาวาสหรือวัดกลางครับ นี่คือลักษณะด้านนอก คลองพระวิหาร วัด มัชฌิมาวาสแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่แห่ง บรรยากาศ โดยรอบภายนอก ของพระวิหารนะครับ ถือว่ามีความร่มรื่น โดยจะมี ต้นไม้ แล้วก็ สถาปัตย์ทรงโค้งนะครับ ที่สวยงาม ก็เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะครับ ทางวัดก็ได้ งด การเข้าสักการะพระประธานในพระอุโบสถนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นี่คือประวัติ ของวัด มัชฌิมาวาส หรือว่าวัดกลางของเรานะครับ ถือว่าเป็นอารามเก่าแก่แห่งหนึ่งครับ ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2390 นะครับ นี่กล่าวถึงพระอุโบสถ ของวัดมัชฌิมาวาสแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งสถานที่โบราณสถานที่เก่าแก่ของจังหวัดสงขลาครับ อีกหนึ่ง สิ่งสวยงามของวัดแห่งนี้นะครับ นี่คือศาลาฤาษีดัดตนนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะความสวยงาม ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ที่ยังคงรักษาสภาพเอาไว้ สวัสดีนะครับ กับการได้มา เข้ามา สักการะครับนมัสการ นะครับ วัดมัชฌิมาวาสหรือว่าวัดกลาง ของจังหวัดสงขลา ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่มีความ สวยงามลงตัวไม่ว่าจะเป็นสถาปัตย์ ไม่ว่าจะเป็น ความร่มรื่น ลวดลายและ วัฒนธรรมที่กลมกลืนกัน นะครับของพื้นที่แห่งนี้ครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับ หลังจากจบโควิดแล้ว ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มา ชมมาสักการะสถานที่แห่งนี้กันได้ครับ วัดมัชฌิมาวาสหรือวัดกลางสงขลาครับ สวัสดีครับ